สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีดีรับกลับเข้าสู่ Warzone 2.0 โหมด DMZ นะฮะ วันนี้เราอยู่กันกับอีกหนึ่งไกด์ทำ quest ที่มีชื่อว่า Failed Bombing ซึ่งที่ผมเลือกมาเพราะว่ามันมีอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะกลับไปกลับมาระหว่างอัลมาสราแล้วก็อาชิกะไอแลนด์ก่อนอื่นเลยในลำดับแรกนะฮะให้เรามาที่อัลมาสราอาร์คดาวิลเลจนะฮะหยิบระเบิดที่อยู่ด้านใต้อนุสาวรีย์นะครับตัว Statue ก็เรียกได้ว่าอยู่ค่อนข้างจะกลางเมืองนะฮะสังเกตไม่ยากนะครับจะอยู่ตรงระหว่างเท้านั่นแหละของอนุสาวรีย์เก็บมากี่ครั้งก็ได้นะครับตราบเท่าที่เราอยากจะเก็บมาสำรองไว้ถัดมาให้เรารวบรวมอุปกรณ์ในการประกอบระเบิดขึ้นมานะครับก็จะมีแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่เป็นสีน้ำเงินราคา 50 บาทนะฮะวางอยู่ตามพื้น อีกอันนึงจะเป็น Electric Component นะครับก็จะอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับหาได้ไม่ยากราคา100จากนั้นให้เราโยนทั้ง 3 สิ่งเข้าไปใน Dead Drop ด้านใต้กับ Ashika Castle นะครับก็จะมีระเบิดที่เราหยิบมาด้วยก่อนหน้านี้แบตเตอรี่แล้วก็ Electric Component นะฮะหลังจากโยนเข้าไปใน Dead Drop แล้วมันจะรวมมาให้เป็นอีกหนึ่ง Item Quest นะให้เรา extract ออกจาก map นี้ด้วยไอเทมดังกล่าว หลังจากนั้นก็ให้กลับไปที่ Al Mazrah อีกครั้งนะครับ แล้วก็นำระเบิดนี้ไปโยนใส่ Dead Drop ที่อยู่ที่ Al Sharim Pass นะครับ ตามที่ผมโชว์ในวิดีโอนี้เลย ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับ Quest Fail Bombing นะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวไงเราเจอในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ